ดูสงบสงบนิ่งมาก แม่มากับ ทาเคชิแบนด์นะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นงานแรกๆเลยในในอ่าคือเรียกว่าเป็นงานในไม่กี่งานที่ที่เราเห็นว่าผู้มาร่วมงานนั่งคุกเข่าอยู่ คือพรีเซนเตอร์อ่ะจริงๆพรีเซนเตอร์จะต้องอยู่บนเวที
ครับ
แต่ว่างานเนี้ยพรีเซนเตอร์ลงไปจับรางวัลข้างล่าง แล้วก็ทุกคนมีสภาพเหมือนเมียบ่าวของขุนแผน คลานเข่า
ข้อหา
คลานเข่าทุกคนคลานเข่าอยู่ในสภาพคลานเข่าอยู่ แล้วสิ่งแรกที่เงยหน้ามาแล้วเห็นไม่ใช่หน้าของป้องณวัฒน์
อย่าบอกนะ
ไม่ต้องบอกอยู่ในระดับสายตาขนาดนั้น แล้วทุกคนคือทุกคน
เข่าเข่า
ทุกทุกถ้าถ้าแบบนึกออกไหมฉันจะคิดดีไม่ได้เลยฉันยืนอยู่ตรงนั้นนะแต่นึกในใจว่าถ้าไม่ได้ใช่ไม่ได้เป็นนักร้องในงานนี้ไม่ได้มาเป็นนักร้องในงานนี้ก็ก็คานเข่าอยู่แถวนั้นแหละ ของเขาดีใช่ d-dent ของดีๆแบบ d-dent ฟันขาวสะอาดนะคะแปรงฟันขาวสะอาดลมหายใจก็สะอาดสดชื่น แล้วก็ไม่กัดปาก
ถอดออกมาแปลง
เพราะว่าเขาถอดออกมาแปรง ข้างๆบอกถอดออกมา พูดไปเรื่อย เพิ่งทำมาชุดใหม่ มีสองชุดไม่ต้องถอดสลับกัน
ถาวรถาวร
กาวรุ่นใหม่ นี่หน่อย d-dent ก็ทำทำทำกาวฟันปลอมออกมานะคะทำเม็ดฟูไว้ล้างฟันปลอมด้วย <laughs> เป็นแล้วก็พอเห็นอ้นสีกับคุณเอกกี้รู้เลย เละเทะ รู้เลยว่าเละเทะ สนุกมากเละเทะมาก เหมือนงานแบบ เหมือนงานงานลูกเสือเนตรนารีเนาะเหมือนครูพานักเรียนมาทัศนศึกษาล่องกองไฟ
จับปูใส่กระด้งชัด
จะจะไม่ได้จับ ลูกค้าที่มาเออไม่จับแขกจับอะไรนะ จับพิธีกรแล้วนั่งกันสงบนิ่งมากเอาไปไหนกันหมดอะคุณบัตรสวยยืนอยู่คุณบัตรสวยมาก แต่ว่าเออเรียกว่า dealer ของเราใช่ไหมวันนี้เลี้ยง dealer ด้วยใช่ไหมคะ dealer บางคนแต่งตัวเป็นพรีเซนเตอร์ฝ่ายหญิงเลยแต่กี้ยืนคู่กัน นี่ใช่พรีเซนเตอร์ฝ่ายหญิงเขาหรือเปล่า
ๆแม่ก็เขียวใช้ได้นะ
นั่น พยายามไม่กล้าเขียวขนาดนั้น เขียวเขียวปนปนไปนะ
ตู้เย็นตู้เย็น
กระดาษห่อของขวัญเดี๋ยวก็ตู้ตู้เย็นเงินนี้งานสุดท้ายแล้วของพวกมึง ฟังเพลงฟังเพลงที่มันทันสมัยบ้าง จริงๆค่ะเพลงทันสมัยก็คือเป็นคือบอกว่าเพลงทันสมัยสมัยนี้ยากนิดนึง ล่าสุดเพลงทันสมัยชื่อเพลงเลือดกรุ๊ปบี รู้จักใช่ไหม เอิร์ก อีทอะไรนะอีส ยังจำไม่ได้เลยอีสอะคือนางชื่อเอิร์กชาลิสาอยู่แก๊งฮิวหวี แล้วนางร้องเพลงเลือดกรุ๊ปบีดูดิสองอาทิตย์สิบล้านวิวอ่ะเออตามไม่ทันจริงๆไว้ด้วยอะไรกำลังจะต่อโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจอ่ะไปซะแล้วโดโดนัทยังมีรูไปแล้วอ่ะแล้วเลือดกรุ๊ปบีมาแล้วนะเราก็หาเพลงที่ที่กลางๆแบบไม่เก่าไม่ใหม่มากดีกว่าให้ฟังกันนะคะเป็นเพลงต้นฉบับเป็นของวง Hers นะคะ ก็ ร้องกันหลายเวอร์ชันมากทั้งธนนท์ก็ร้องนะคะสิงโตนำโชคก็ร้องดิฉันชอบเวอร์ชันของสิงโตนำโชคที่สุดเลยแต่ก็เอามาปนๆกันร้องให้ฟังนะคะชื่อเพลงว่ายังคงคอยเพลงอย่างนี้จะเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆจะไม่มาเร็วไปเร็วสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นทำนองที่มันคุ้นหูมากนะคะยังคงคอยขออนุญาตว่าดอกไม้สวยจังเก็บให้ด้วยขอบคุณค่ะ สวยเชียวแต่คนให้อ่ะสวยกว่า คนให้สวยเลย โอ้โหอวยกันไปอวยมาอย่าอวยแม่มากลูกเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตา น้ำตาลขึ้น d-dent เราไม่ใช่มีแค่ d-dent เป็นยาสีฟันอย่างเดียวนะ คุณปัดนางเป็นเภสัชกรนางก็มีอีกหลายๆตัวแล้วก็ ตอนนี้รอให้นางทำน้ำยาล้างจิ๋มอยู่จ้ะ ฟันสะอาด
อืม
ดูอ่ะยาสีฟัน d-dent นะแปรงสะอาดตั้งแต่ปากยัน
ไม่ใช่โรงพยาบาล
ยันเหงือกยันเหงือกยันเหงือกปากยันเหงือกอืมยันเหงือกแหม จะไปให้ไปทางไหน สงสาร อ่ะ ปีที่แล้วนี่ต้องยกให้เป็นปีทองของนักร้องคนหนึ่งนะคะ ที่มาจาก The Voice ชื่อว่าโจอี้ภูวสิทธิ์ คุณค่ะเป็นเพลงที่เหมือนจะร้องง่ายนะแต่มันร้องยากเนาะเพราะว่าเสียงมันขึ้นลงเรียกว่าต้องเรียกว่าโจอี้ภูวสิทธิ์นี่เป็นคนที่มีเสียงสูง นอกจากมีเสียงสูงแล้วเป็นคนที่ร้อง dynamic คือความหนักเนาะดีมากๆอีกนักร้องอีกคนหนึ่งนะคะที่ แจ้งเกิดไปใน The Voice Season สี่นะคะที่วันนี้พามาด้วยแล้วก็ ช่วงนี้เขากำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สองออกมานะคะเร็วๆนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ นุกสมัต The Voice Season สี่ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นทะยานขึ้นสู่การขายยาสีฟันอันดับหนึ่งของประเทศไทยสัญญาไหม หา ขอเป็นประเทศลาวด้วย นี่มาจากสปปลาวเหรอคะ ประเทศลาวต้องอาศัยพวกคุณและที่ช่วยเชียร์ ขอให้เขาเรียกว่าอะไร ในย่านนี้ย่านเนี้ยย่านเนี้ย เราเราไปขายที่ไหนบ้าง ที่เมืองไทยที่ลาวสปปลาว แล้วที่ไปไหนคะ พม่านะคะ ฟันขาวโดยทั่วหน้านะคะ กับ d-dent ก็ขอให้สปปลาวนะคะนำโดยคุณน้องคนนี้นะคะ อยากรู้ว่านางจะมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ มีวาสนาแค่ไหน ดูยอดของนางสิ้นปีนี้นะคะ ที่สปปลาว จัดให้เลยอ่ะจัดให้เลย จัดให้เลยแม่เมาแล้วจำอะไรไม่ได้ใครช่วยอ่านให้กูที อยากรู้ คุณปัดเขาเลือกมาแล้วว่า อยากให้ทุกๆคนมีความสุขกันมากๆนะคะ สนุกสนานยิ้มฟันขาวสะอาดและพาคนทั้งประเทศเรายิ้มฟันขาวสวยอย่างนี้ด้วย d-dent นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้สองคนนั้นเขาได้เวลากินยาแล้วก็หมอก็บอกว่าให้ไป กินยาแล้วก็กักตัวนิดหนึ่งนะจ๊ะทั้งสองคนนะคะดีเจเอกกี้แล้วก็ดีเจอ้นสีนะจ๊ะ <laughs> เป็นดีเจกันไปหมดแล้วนะคะเป็นพิธีกรทั้งสองคนก็ไปกินยาแล้ว ส่วนแม่ก็ได้เวลาไปกินยาด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ คุณนุกสมัต The Voice Season สี่นะคะ แล้วก็พวกเราทั้งหมด โอกาสหน้าหวังว่ายังมีเพลงแดนซ์อีกเยอะแยะคนชอบคิดว่าเจนนิเฟอร์คิมมาแล้วมันจะดีว่าโหน โหยหวนใส่เราหรือเปล่า หืมแต่แล้วเราเห็นได้เลยนะคะว่าคนไหนจะขยันขายหรือขยันไม่ขาย มีคนขยันขายคือคนขยันเต้นตะกี้นี้ เขาขยันเต้นขนาดนี้ก็ต้องขยันขาย บอกเลยว่าคุณปัดจะจัดทุกอย่างให้จุกจุกจุกกันไปเลย ถ้าคุณทำยอดให้คุณปัดจุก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 นะคะตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายแปด แปดเดือนยอดจำหน่ายแปดเดือนสิบล้านหลอด อยากให้อยากให้กล้องจริงๆแล้วถ้ากล้องส่องมาได้ก็อยากให้กล้องส่องแล้วก็ดึงภาพน้องคนนี้ขึ้นสิบล้านหลอดน้องทำอย่างเงี้ย เธอรู้ไหมว่าเธอเดินเข้ามาในงานอะไร งานอะไรมานี่ มานี่ เธอรู้ไหม ว่าเธอเดินหันหน้าไปข้างนู้นรู้ไหมว่าเธอเดินเข้ามางานอะไร
ดีเด่นค่ะ
เวลาถ้าเธอจะขาย d-dent เธอจะพูดว่าอะไร
ดีเด่นค่ะ ดีเด่นปาไตเซค่ะ
หนูหนูหนูเป็นคนไทยจริงๆหรือเปล่า เราขาย d-dent เราเป็นคนไทยหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมมาจากตัวแทนประเทศอะไร เมียนมานะจ๊ะอืมเห็นไหม นี่ เลิศเขาเบาๆเงียบๆพูด d-dent ค่ะเบาๆแต่ยอดขายเขาตบหน้าหลายประเทศเลยอ่าเราอยากเราไม่ต้องพูดดังแต่เราใช้ยอดขายตบหน้าคนเอานะฮะอ่าทั้งพม่าทั้งลาวนะคะน้องคนนั้นบอกว่าจะทำให้เต็มที่เดือนนี้ขายได้กี่สิบหลอดมานี่ เดือนนี้ขายมากี่สิบหลอดเธออะ
สองพันชิ้นครับ
จริงเหรอ คนนี้คนจีนอันนี้จากลาวใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ตัวแทนอันนี้ตัวแทนอันนี้คือ คนนำเข้านำเข้าไปแล้วกี่ล้านหลอดแล้ว
สองอาทิตย์ขายไปสี่หมื่นหลอดค่ะ
เดี๋ยวนะ คนที่สปปลาวเขาเอาไปแปลงหรือไปกิน แต่ว่าสี่หมื่นหลอดอะ
ค่ะเพราะว่าคนที่สปปลาวแค่วดำมากเลยค่ะ
แค่ก็ดำคนที่สปปลาวแค่ก็ดำนะฮะแต่คนแถวนี้ปากเหม็นแล้วก็ใช้นะปากหอมทั้งคืนอ่า แหมก็วันนี้เราได้รู้จักกับพรีเซนเตอร์ของเราแล้วนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ที่ อยากให้ผัวตายเร็วๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีผัวถ้าแม่มีผัวอยากให้ผัวตายผัวแม่ตายเร็วๆอยากได้กับพรีเซนเตอร์ อ่ะเป็นไงเห็นไหมอยากให้ผัวตายเร็วๆเลยอยากให้ผัวตายเลยดีกว่า เราก็ตายเร็วตายเลยแล้วกันนะเพราะว่าคุณปัดเขาเลือกมาแล้วว่าให้เป็นผู้ชายหล่อๆยิ้มฟันขาวดูแล้วอยากจะพักพิงอยากจะหายใจ